สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า
<laughs>
เก๋ค่ะ
ผมติ่งนะครับพิพัฒน์พิทักษ์สันติสุขนะครับ
ณภาพรพิทักษ์สันติสุขค่ะ
เป็นเจ้าของร้านชัยพฤกษ์เกษตรไดร์ฟทรูนะครับ
ค่ะ เป็นลูกจ้างพี่ติ่งค่ะ
ครับก็ร้านชัยพฤกษ์เกษตรไดร์ฟทรูก่อสร้างในปีพ.ศ. 2561 นะครับก็จากการที่เราอยู่ตรงสี่แยกเขาระยา
ค่ะ ก็คือก่อนที่เราจะออกจากไข่มานะคะ เราก็ฟักไข่อยู่ที่เขาระยามาก่อน พอเราออกจากไข่มาแล้ว แม่เขาก็มองว่ามันก็ถึงเวลาที่เราน่าจะต้องออกบินมาอยู่ที่เติบโตได้เอง ก็คือที่นี่ชัยพฤกษ์เกษตรไดทูค่ะ
ในเครือพี่น้องของลูกๆนะคะ3คนค่ะ ผงแล้วก็ไดทูแล้วก็ที่นี่ก็คล้ายๆกันค่ะแล้วก็มีการแบ่งโซนค้าขายกันนะคะก็ผนึกกำลังกันค่ะ
จริงๆจุดตั้งต้นดั้งเดิมทีเดียวก็คือมีลูกค้าที่อยากใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทนี่แหละครับเพียงแต่ว่าราคาสินค้าค่อนข้างสูงร้านเองก็มีความลังเลใจกลัวว่าลูกค้าเนี่ยจะกล้าซื้อไปใช้หรือไม่แต่ว่าพอลูกค้าลองเอาไปใช้สักปี2ปีแล้วปรากฏว่าติดใจนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็บอกกับลูกชายที่ไดทูว่าก็บอกว่าเนี่ยเอราวัณเนี่ยเป็นบริษัทที่แม่ชอบมากเลยยังไงก็แม่ฝากลูกๆให้ช่วยกันเชียร์ยาเอราวัณเยอะๆ
แล้วก็ <laughs> ผู้การให้ยาเรามาเยอะมาก <laughs> เราก็ต้องขายเยอะตามที่ผู้การให้ยาเรามานะคะ
แข็งแรงครับหลังแอ่นทุกปี
<laughs> โอ้โห
โอ้โห
เยอะมากนะคะ จนน้องเซลล์จำไม่หมดเลยอ่ะ
คือ กว้างคือแบบว่าผลิตภัณฑ์นี่แบบตอบโจทย์แล้วก็กว้างมาก
<laughs> แล้วก็ถ้าถามว่าเอราวัณมีครบไหม ก็โคตรครบอะค่ะ เยอะมาก
มีให้ลูกค้าได้ใช้ในทุกเรื่องนะครับคิดว่าตอบโจทย์นะฮะ
ค่ะ
สำหรับยาเอราวัณเนี่ยทุกตัวเนี่ยทางร้านเนี่ยมีความเชื่อพื้นฐานอยู่แล้วว่าเป็นยาที่มีคุณภาพ และบริษัทเนี่ยก็ทำออกมาให้เราเห็นด้วยว่าตัวยาเนี่ยมีคุณภาพ ดังนั้นการที่เรามีความมั่นใจในการขายยา มันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความมั่นใจในการใช้ยาด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อดีมากครับ
บริการดีค่ะ
ของทางบริษัทนี่
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าการดูแลใส่ใจนะครับแล้วยังมีการทำโปรโมชั่นลงมามีส่วนลดที่ทำให้ทางร้านสามารถนำมาทำเป็นงบสนับสนุนลูกค้าไปทัวร์ได้ด้วย
แล้วเวลาบริษัทจัดงานนะคะทางบริษัทก็ต้อนรับอย่างดีเปิดห้องให้พักค่ะทุกอย่างก็เป็นที่น่ารักอะค่ะแล้วก็ชื่นชอบค่ะ
ครับการจัดสัมมนาของทางบริษัทเนี่ยในเรื่องการให้ความรู้ทางด้านวิชาการก็ดีมากด้วยในช่วง
โดยเฉพาะอาจารย์สุเทพ
ที่ผ่านมาที่มีกระแสเกี่ยวกับเรื่อง BY2 ก็ลงมาช่วยแก้ปัญหาได้เยอะเลย
ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งก็คือจากทางสื่อ
ฝ่ายขาย
เจอหน้าทุกวันฮะก็ไม่เบื่อนะครับยังไงก็เข้ามาบ่อยๆเพราะว่ารับออเดอร์ของลูกค้าแล้วก็พาส่งนะครับ ก็จากจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มทำกิจกรรมกับทางบริษัท ก็ผู้บริหารลงมาถึงที่แล้วก็ให้ความเอ็นดูกับทางร้านนะครับ ร้านเองก็พาลูกค้าเข้ามา ลูกค้าเองก็ได้รับนำผลิตภัณฑ์ไปใช้ แล้วก็ตอบโจทย์นะครับของผลผลิตของเขาออกมาดีขายได้ราคา ผมว่า happy ทุกๆฝ่าย อยากให้ผู้บริหารเนี่ยรักษาคุณภาพ แล้วก็ ลักษณะการปฏิบัติทางธุรกิจแบบนี้ต่อไปครับ
ค่ะโดยส่วนตัวแล้วเก๋ชอบนโยบายของท่านผู้การมากๆไม่ว่าจะมีนโยบายอะไรมามียาอะไรมาก็รู้สึกว่าท่านก็ยืดระยะเวลาในการเติบโตของยาตัวใหม่ๆให้กับเรามีระยะเวลาในการเขาเรียกว่าอะไรทำตลาดไปด้วยกันก็เลยอยากจะขอให้ท่านอายุยืนๆ
ทำตลาด
<laughs> อยู่กับเราไปนานๆ
ก็เราอยากเติบโตไปด้วยกันนะครับ ผมอยากให้ ร้านค้าเติบโต ลูกค้าเติบโต น้องที่เป็นโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยที่วิ่งอยู่ในพื้นที่มีเวลาแล้วก็สามารถเติบโตไปด้วยกันพร้อมกับบริษัทที่เติบโต แล้วก็มีความมั่นคงต่อไปนะครับ
เราอยากขายได้จริงๆลงรากหญ้าจริงๆเกษตรกรใช้จริงได้ผลจริง
มั่นใจได้ที่
คุณภาพเอราวัณดีอยู่แล้วแล้วก็เห็นผลชัดเจนอยู่แล้วจากต้นไม้มันบอกเราได้
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนให้ลูกค้ามาซื้อยาบริษัทเอราวัณเยอะๆค่ะ
ไม่ต้องลังเลนะครับในเรื่องคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
ครับ